สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงมือถือรุ่น OnePlus แปด และ OnePlus แปด Pro นะครับ มีอะไรบ้างติดตามครับ ตอนนี้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูว่าระหว่าง แปด Pro กับ แปด ธรรมดา มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาพูดถึง แปด Pro ก่อนนะ อย่างแรกเลยหน้าจอเป็น OLED ขอบโค้ง หน้าจอจะเป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คิว เอช ดี Plus นะครับ ก็คือ สอง เค นั่นเอง มีค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สามารถปรับได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ มีค่าความสว่างจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับ มาพร้อมกับชิป เอ็ม อี เอ็ม ซี จะช่วยในเรื่องการปรับวิดีโอนะครับ อย่างเช่นวิดีโอที่เราดูอยู่ใน YouTube อย่างเงี้ย มัน หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะช่วยปรับให้ภาพคมชัดขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย โคตรแจ๋ว ตัวนี้รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วย มีการปรับแสงสีฟ้านะครับ ให้น้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ตัวนี้บางมาก อยู่แค่ แปด มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ในส่วนของ OnePlus แปด นะครับ หน้าจอจะให้มาเป็น OLED เหมือนกัน ขอบโค้ง หน้าจอจะเล็กลงนิดนึง คือ หกจุดห้าห้า นิ้ว ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดร้อย Full เอช ดี นะครับ มีค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ อันนี้ต่างกันแล้วนะครับ ตัวแรกมัน สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างก็จะน้อยลงเหมือนกัน คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย nit นอกนั้นจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของกล้อง กล้องหลังนะครับ ตัว Pro ก่อนเลยนะครับ จะให้มา สี่ กล้อง มี สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด มาพร้อมกับเซ็นเซอร์จาก Sony ด้วย ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า ส่วนกล้องที่ สอง จะเป็นเลนส์ วาย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ให้มาเลนส์หลักและเลนส์ วาย เท่ากันเลยนะครับ อันนี้โหดมาก ส่วนเลนส์ที่ สาม จะเป็นเลนส์ซูมนะ ให้มาทั้งหมดซูม สาม เท่า แปด ล้านพิกเซล เป็นซูมดิจิตอลสูงสุดได้ สามสิบ เท่าด้วย รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ในส่วนของเลนส์ที่ สี่ คือเลนส์ Color Filter Camera จะช่วยในการปรับแสงทั้งหมด สาม เฟรม ทำให้ภาพนั้นมีความสว่างมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาแบบเราถ่ายภาพย้อนแสงได้ มันก็จะมีการปรับโหมดของ สาม เฟรมนี้ ให้ภาพออกมาใสและสว่างยิ่งขึ้น ตัวนี้มี โอ ไอ เอส และกันสั่นมี อี ไอ เอส ด้วย มีไมโครโฟนติดตั้งทั้งหมด สาม ตัวด้วยลดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ แล้วก็บันทึกวิดีโอได้ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ หกสิบ เฟรม ในส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ บันทึกวิดีโอได้ สี่ เค เช่นเดียวกัน ตัวกล้องหน้านะครับ เจาะรูบนด้านซ้ายบนมีขนาดที่เล็กลง สามจุดแปด มิลด้วย และในส่วนของกล้อง OnePlus แปด เฉยๆนะครับ จะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ มีเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนเซอร์ของทาง Sony เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นรุ่นต่ำกว่าคือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก แล้วก็เลนส์ วาย เลนส์ที่สองนะครับ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ มุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก องศา แล้วก็เลนส์ที่สามเป็นเลนส์ macro นะครับ สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ถ่ายระยะใกล้สุดได้ สาม เซนติเมตร และถ่ายวิดีโอย้อนแสงได้เหมือนกัน มี โอ ไอ เอส กันสั่น แล้วก็ อี ไอ เอส แถมมาให้ด้วย ตัวนี้มีไมโครโฟนเหมือนกัน สาม ตัวตัดเสียงรบกวนและบันทึกวิดีโอได้ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ หกสิบ เฟรมเหมือนกัน กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ มีบันทึกวิดีโอ สี่ เค ได้เหมือนกัน กล้องหน้าเจาะรูด้านซ้ายขนาด สามจุดแปด มิล หลักๆจะต่างอยู่ที่จำนวนกล้องนะครับ อย่างตัว Pro จะมี สี่ กล้อง ส่วนตัวธรรมดาจะมีแค่ สาม กล้อง แล้วก็ตัว Pro สามารถซูมได้ สาม เท่า สามสิบ เท่า แต่ตัวธรรมดาจะซูมไม่ได้จะเป็นเลนส์ macro แทน สอง ล้านพิกเซล ถ่ายระยะใกล้สุดได้ สาม เซนติเมตร ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ ในส่วนของ แปด Pro กับ แปด ธรรมดาเนี่ยมันสเปคเดียวกันนะครับ Snapdragon แปดหกห้า Octa Core มาพร้อมกับชิป Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า รองรับ ห้าจี ทั้ง สอง ตัวเลย ตัวนี้ให้แรมมา สิบสอง จิก มาพร้อมกับแรม แอล ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด ส่วน ROM ให้มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ด้วย เป็นระบบใหม่นะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วมาก ตัวนี้ลำโพงเขาก็ให้มาดีนะครับ เป็น Dolby Atmos แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ด้วย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับจะต่างกันแล้ว ในส่วนของ แปด Pro นี้จะให้มา สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ และไร้สายอีก สามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ยังให้ Google One มาอีก มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งร้อย จิกสำหรับให้ท่านเก็บข้อมูลได้อีกนะครับ ในส่วนของ OnePlus แปด จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ด้วยนะ แต่ว่าไม่รองรับชาร์จแบบไร้สายนะครับ พอร์ตชาร์จยังคงเป็น Type C ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบ ตัวนี้ก็ยังมี Google One ให้มาอยู่นะครับ สแกนลายนิ้วมือด้านหน้าตัวเครื่องเหมือนกัน ส่วนสีตัวเครื่องนะครับ จะให้มาแตกต่างกัน อย่างเช่น OnePlus แปด ธรรมดาจะให้มา สอง สี มีสีขาวและสีเขียว ส่วน OnePlus แปด Pro จะให้มา สาม สี มีสีน้ำเงิน สีดำ และสีเขียว ในส่วนของราคา OnePlus แปด Pro นะครับ แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย และแรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ส่วนรุ่น OnePlus แปด ธรรมดา แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย และแรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้เริ่มวางขายจริงน่าจะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเรารบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากเลยนะครับ